โว้ แล้วอย่าให้มันล้ม เอ้า ว้าว อย่าพูดคำหยาบนะในนี้นะ เดี๋ยวต้องถ่ายใหม่เรื่อยๆแล้วก็ต้องทำใหม่เรื่อยๆว้าวมันไปแล้ว ว้าวเข้าป่า เข้าป่า น้องล้มอ่ะ
เราก็ต้องขอติดใหม่นะฮะ
<laughs> มันม้าเลยค่ะ
อ้าวเยอะ ติดไหม
นี่นะคะแล้วก็จะมาถ่ายคลิปแบบ
ตอนที่
บรรยากาศนะคะ อันนี้คือบ้านของยายใบเตยนะคะเป็นเพื่อนใช่ไหมใบเตยเป็นเพื่อนของยายเธอเหรอ
ใช่ ใช่
โชคไปไหน โชค แน่จริงนะที่ตามโชคมา ไปกัน อะไรโชค มาเราจะรอดูฮูลาฮูปยักษ์ตัวนี้กันนะคะ
เจ๋งมาก
ฮูลาฮูปล้ม ลองคิดซะว่าเมื่อกี้ฮูลาฮูปเป็นคนนะคะ นี่นะคะก็จะซูมไปแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วเอาเข้าป่าไปเลยนะคะ มันเข้าป่าไปเลย อ่ะแล้วน้องโชคก็มาเก็บ อ่ะหนึ่งสองสามเอ้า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 เร็ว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  เอ้า เอาวิ่งวิ่งเอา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 
อย่าได้
ไปแล้วไปแล้ว มันเหมือนแฮมเบอร์เกอร์เลยค่ะ เอามันเข้ามันเข้า เข้าป่าเลยค่ะ เอา
ลองเอามันเปลี่ยนอันดู ว่าจะ
มันไม่ได้มันไม่ได้ ไม่ได้หรอกไม่ได้มันใหญ่เกิน
เผื่อได้
อันนี้ของช็อกโกเล็กๆประมาณเนี้ย เล่นได้สบายใจ แต่ดูของพี่สิ
ลองดูก่อนแต่ทรงของพี่มันไปได้นะ
ไม่ได้แล้วมั้ง
ใช่ข้อของเธอกลม มันกลมดีด้วยมาเถอะโอ้
โอ้โห จะได้เหรอ
ไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
มา
โชคไม่รู้ไม่มีอยู่จริง
เผื่อได้ไง
ไปหนึ่งสองสามไปเลยเอายังเอามาถึงก็ล้มเลย
เลยจะเลย
รถโชครถ เขาเลี้ยวหรือเปล่าเอาเขาเลี้ยว
โอ้ย อันหนึ่ง
หนึ่ง สองสามเอาเลยเร็วอ้าวพี่บอกแล้วมันไม่ได้ เออเดาเอาเดาเดาเดา เอาเดา เดี๋ยวตัดภาพไปเลยนะคะ ตัดภาพมาที่ใบเตยนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ แล้วก็จะมารีวิวครีมนวด
โอ้ยไปโชคไป
แล้วก็จะมารีวิวครีมนวดผมกันต่อนะคะ
โอ้ยมันเกี่ยวอะไรกับครีมนวดอะไปดีกว่า
ครีมนวด ข
ไปนะ
อโฆษณาแป๊บนึงนะคะ
เมื่อกี้มันตัดไปนะคะโทษทีนะคะอ่ะมา
นี่ค่ะก็จะเป็นสลามนะคะที่มาผมไม่ดีนะคะไม่ติดผมไม่เหนียวนะคะนี่ค่ะ
ไม่เหนียวเลยนะคะ
จะเป็นสลามที่แบบมาผมได้ดีมากเลยนะคะ
โอ้ย
สวัสดีครับ ต่อไปกันค่ะ อะไรเป็นขาบถูออกหมดนะครับ จริงไหม
เดี๋ยวจะตัดภาพไปตอนที่เล่นฮูลาฮูปเลยนะคะ ปิ้งเอามาปิ้งพร้อมกันแล้ว1 2 3 ตอนนี้โชโก้ยกล้อนะคะ
ระวัง ขาตั้งมันพังด้วยนะ
นี่ดูหน้าโชคนะคะ
ออกจากที เจ้าของรถก็มาห้ามนะคะ
เดี๋ยวก็ตัดภาพไปอีกแล้วนะคะ ก็ตัดภาพมาตอนที่กำลังพักอยู่นะคะอ่ะ โชคก็ยิ้มหวานไปเลยนะคะ
เหนื่อยชิป นะครับ
โอ้โห หน้าเต็มเลย
เหนื่อยชิปเลยนะครับ
ชิบอะไร
ไม่มีอะไรครับชิปเฉยๆครับ
<laughs> ทำไมดวงตาโชคกลมโตจังเลย <laughs> ไหนตัดภาพมาดวงตา โอเคไม่เป็นไร ถ่ายอันนี้ก็ได้
โอ้ย
<laughs> ห่วย
หูพี่ใบเตยเหลืองไหม
ไม่ใช่หูอันนี้เนี่ยไอ้ม่วงๆอันเนี้ย
โอ้ยยางมัดผม
มา ก็จะตัดภาพมาที่ตาของโชคเลยนะคะ ตัดภาพก็ตอนนี้ก็ตัดภาพมาที่ตาของโชคเลยนะคะ ที่กำลังหลับตาปีอยู่นะคะ นี่นะคะก็จะเป็นบรรยากาศนะคะรอบๆ
ของคนดื้อ
อันนี้ก็เป็นกางเกงโชคนะคะ แล้วโชคก็หลับตาปีอยู่หลับตาไปเพื่ออะไร ไม่ได้โฟกัสตาแล้วเนี่ย นี่ค่ะก็เป็น
โฟกัสแต่
บรรยากาศนะคะ โชคก็เล่นฮูลาฮูปอยู่นะคะ
ไม่ได้เล่นฮูลาฮูปครับเล่นฮูลาแฮป
โอ้โหสุดยอดเลยนะคะ
กูได้ของจริงกูได้ของแถมตั้งวันทันติ้งเลย
โอ้โห ตาโชคกลมโตมากเลยนะคะ ตาโชคกลมโตเลยค่ะ เดี๋ยวก็ไปแค่นี้นะคะ อ่ะไปเตยบ๊ายบายก่อน หาโชคบ๊ายบาย